ทุกท่านครับ มนุษย์เป็นไปได้ด้วยการเรียนรู้ฝึกฝน คุณแม่ครับ คุณแม่จะท่องธรรมะได้แต่ละบท ถ้าคุณแม่ไม่เรียน มันจะท่องได้ไหมครับคุณแม่ แล้วเรียนวันเดียวท่องได้ไหมครับคุณแม่ มันจะต้องไปอยู่วัดใช่ไหมครับ ต้องฝึกแล้วฝึกอีก ฝึกแล้วฝึกอีก กว่าจะท่องได้แต่ละบท จริงไหมครับ พี่พนีครับ พี่พนีจะขายมะม่วง อยู่ดีๆ แล้วพี่พนีเก่งเลยไหมครับ ต้องเรียนไหมครับ ต้องเรียน เช่นเดียวกันนะครับ เบสไม่ยากเลย ถ้าท่านต้องการความสำเร็จ น้อยสุดถ้าเป็นไปได้สัปดาห์ละสองครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าสองครั้งหลายท่านติดธุระ ซึ่งวันพุธมันเป็นรอบผู้นำที่เราจะฝึกความเป็นมืออาชีพให้ แต่ถ้าเกิดวันพุธท่านมีงานประจำท่านติด ถ้าท่านมาไม่ได้เป็นวันอาทิตย์ โอเคไหมฮะ ซึ่งเวทีตรงนี้ไม่ได้บอกว่าจะมีให้สำหรับคุณสนองหรือบางคนจะมีให้สำหรับทุกคนนะฮะ การที่เราเรียนทุกท่านครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียนไหม เราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เรียนกับใคร กับพ่อแม่ไง ถึงจะถึงได้กินข้าวได้ จริงไหมฮะ ออกจากพ่อแม่เรียนกับใคร ออกจากครูเรียนกับใคร เรียนกับหัวหน้างานไง จริงไหมฮะ เช่นเดียวกันพี่น้องครับงานเบสได้ทุกเรื่อง แต่ถ้าเราปฏิเสธการเรียนแล้วใครมันจะเก่งด้วยตัวเอง แล้วใครมันจะเก่งมาจากท้อง เงินอยู่ที่มือสมัครเล่นหรือมืออาชีพ เราจะต้องแบ่งเวลามาเรียน